สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader นะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักโดยทั่วไป ดวงความรักทั่วไป ให้กับชาวราศีตุลลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ที่สถิตในตุลนะคะคุณสามารถดูได้ในวันนี้ไม่ได้เป็นการดูแบบส่วนตัวใด ๆนะคะ พลังงานของไพ่นะคะจะเช็คในระหว่างวันที่1ถึง15 กรกฎาคม พลังงานก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ เพราะไม่ได้เป็นการดูแบบส่วนตัว ขอให้รับไปเฉพาะพลังงานดีๆ พลังงานบวกเท่านั้น พลังงานที่คุณอยากที่จะให้เกิดขึ้นกับคุณนะคะเนาะไพ่เขาเป็นเพียงแค่คำแนะนำแล้วก็เป็นเพียงแค่แนวทางให้กับคุณเท่านั้นนะคะ โอเค ชาวราศีตุลลัคนาตุลมาขอเช็คพลังงานโดยรวมๆนะคะ ของชาวตุลกันนิดนึงนะคะ ในปักนี้ episode นี้ <coughs> ไพ่อยากจะบอกอะไร ขอหนึ่งใบนะคะ ไพ่ oracle อยากจะบอกอะไร เยอะไป โอเค The Golden Mirror นะคะเหมือนกระจกทองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Self-absorbed narcissist one-sided relationship love bombing นะ คือชาวราศีตุลลัคนาตุลในตอนนี้นะคะ พลังงานโดยรวมๆของคุณ ดูเหมือนว่าคุณอาจที่จะชอบใครอยู่ข้างเดียว หรือว่ารักเขาข้างเดียวอยู่หรือเปล่านะคะ หรืออาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะ พลังงานอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันแล้วแต่ว่าพลังงานเขาจะ pick up เขาจะรับรู้จากพลังงานของใครเนาะหรือว่าในตอนนี้บางคนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่เหมือนว่ามีใครที่เข้ามาทำให้คุณหลงรักปักใจนะ ชอบเขามากอะไรอย่างเงี้ยนะหลงเขามากนะเขาเข้ามาทำดีกับคุณมากๆ รักคุณให้อะไรกับคุณนะคะ พาคุณไปไหนต่อไหน คุยกับคุณตลอดเวลาแล้วอยู่ๆคนคนนั้นอาจจะหายไปจากชีวิตคุณ อยู่ๆก็หายไปแบบ ghost ไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นผีไปนะ love bombing ก็คือคล้ายๆจะแบบนั้นนะ คือเหมือนแบบมาทำทุกวิถีทางทำให้คุณรักเขาให้ได้อะแล้วอยู่ๆเขาก็นิ่งไปซะงั้น อะไรอย่างเงี้ยนะหรือพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปซะงั้น อุ้ยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือคุณแบบอาจจะเจอคนประเภทนั้นนะคะ ในช่วงนี้พลังงานจะเป็นประมาณนี้ นะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีคนใดคนหนึ่งค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวแล้วก็เห็นแก่ตัวเองเยอะมากไปหน่อยนิดนึง นะ อาจจะเป็นแค่แบบเหมือนจะเข้ามาดีกับคุณทำให้คุณรู้สึกดีพอคุณรู้สึกดีเขารู้สึกดีอีโก้ของเขาสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเขาก็นิ่งไปเหมือนแค่อยากจะทดสอบเสน่ห์ของตัวเองอะไรแบบเนี้ยนะประมาณนั้นด้วยก็เป็นไปได้นะคะอาจจะเป็นคุณหรือเขานะ โอเค งั้นขอมาเช็คพลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลจากไพ่ tarot กันนะคะว่าไพ่ tarot อยากจะบอกอะไร นะคะเกี่ยวกับตัวตนความรู้สึกพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ 1-15 กรกฎาคม ไพ่อยากจะบอกอะไรถึงชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงนี้ Princess of Pentacles The Sun Oops ไพ่ลื่นแป๊บนึงค่ะ King of Pentacles 9ถ้วยนะคะ Nine Chalices ดูเหมือนตอนนี้โฟกัสของคุณอยู่ที่ตัวคุณเองนะคือเหมือนตัวคุณค่อนข้างที่จะโฟกัสที่ตัวเองค่อนข้างที่จะโฟกัสใน ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองนะคะเหมือนคุณค่อนข้างที่จะกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะมีสติมากขึ้นใช้เวลาอยู่กับตัวเองใช้สมาธิแล้วเป็นมองดูว่าตัวคุณเนี่ย หลายคนนะคะในราศีตุลลัคนาตุลอาจที่จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินทองของคุณตอนนี้มากกว่าที่จะมาโฟกัสเรื่องความรัก นะคะตัวคุณค่อนข้างมีความสุขในความเป็นตัวของตัวเองในตอนนี้นะมองดูประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะนิ่งนะค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตแบบค่อนข้างมีสติแล้วค่อนข้างที่จะแบบ มีความสุข กับคนรอบๆข้างอาจจะเป็นครอบครัวของคุณนะคะอาจจะเป็นครอบครัวของคุณอาจจะเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องอะไรแบบนี้นะแต่ในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นมองว่าตัวคุณไม่ค่อยที่จะโฟกัสมากนัก คืออาจจะมีใครคุยด้วยอาจจะมีใครคุยด้วยแต่คุณก็อาจที่จะแบบ ยังไม่ได้ทุ่มเทหรือยังไม่ได้แบบ อะไรกับเขามากนักอะคุณยังแบบค่อนข้างนิ่งเพราะเป็นดูว่าชาวราศีตุลในพลังงานในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะ รู้คุณค่าของตัวเองอะว่า how much you worth it อะคือเหมือนแบบเหมือนคุณรู้คุณค่าว่าตัวฉันเป็นคนที่มีค่านะ คืออะไรที่ควรคู่กับฉันอะไรที่ควรค่ากับฉันอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกับคุณก็ดูเหมือนคุณอาจจะไม่ได้ใส่ใจนะเหมือนคุณแบบ เสียเวลาอะไรแบบเนี้ยฉันไม่อยากจะยุ่งด้วยนะฉันมีค่ามากกว่านี้หรืออะไรประมาณเนี้ยพลังงานของคุณเบ้นดูแล้วมันเป็นประมาณนี้นะคะนะค่อนข้างที่จะมีความสุขในพื้นที่ของตัวเองนะคะกับคนรอบๆข้างนะอาจจะแบบ นิ่งมากขึ้นนะคะนิ่งมากขึ้นใน episode นี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุล เหมือนคุณแบบ มีอะไรที่คุณแบบคิดเอาไว้นะแบบเป็นลักษณะของแบบ wish fulfill อะคือมีอะไรที่คุณปรารถนามีอะไรที่คุณต้องการคุณค่อนข้างที่จะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องmaterialize อะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งของรอบๆตัวสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวอะไรอย่างนี้มากกว่าความรักอะค่ะช่วงนี้นะ โอเคงั้นเราขอมาเช็คพลังงานนะเบนจะมาดูพลังงาน ของ อีกฝั่งหนึ่งนะคะที่ทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลเข้ามาดูในวันนี้เรามาขอเช็คพลังงานของเขาคนนั้นกันนะคะว่าเขาคนนั้นเป็นยังไง Queen of Wands The Hermit Eight of Pentacles Eight of Pentacles 8เหรียญนะคะ King of Pentacles นะคะ คนคนนี้เบนมองว่าบางครั้งอารมณ์เขาอาจจะเป็นคนที่ในตอนนี้อาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเนาะอาจจะมีอารมณ์แบบร้อนบ้างเอาแต่ใจบ้างในช่วงนี้นะคะดูตัวเขาเองเนี่ย เหมือนกับคุณน่ะ คือคล้ายๆกันตรงที่ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักอะไรมากนัก ดูเหมือนที่จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินทองชีวิตความเป็นอยู่ตัวเขาดูบางครั้งเขาออกจากแนวแบบนิ่งเงียบเก็บตัวนะคะเก็บความรู้สึกนะคะบางทีอยากจะปลีกวิเวกอยากจะสันโดษอยากจะอยู่คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ บางอารมณ์มันดูว่าตัวเขายังอยากที่จะสานสัมพันธ์อยากที่พัฒนาความสัมพันธ์อยากที่จะมีความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่กับคุณนะแต่ตัวเขาเองอ่ะ เขาก็คิดว่าเขามีเสน่ห์เหมือนกันอ่ะคนคนนี้ นะคือเขาก็คิดว่าเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีอะไรดีเหมือนกัน นะคะมันเลยทำให้รู้สึกว่าในตอนนี้ ความที่คุณก็รู้สึกแบบนั้นเขาก็รู้สึกแบบนั้นมันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังเหมือนแบบว่าต่างคนต่างเดินไปอะนะคะยังมีอีโก้ยังมีอะไรของกันและกันอยู่นะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าทุ่มเทให้กับอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มีแค่คนหนึ่ง ที่แบบกำลัง work อยู่อะกำลังทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้แต่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะดูนิ่งอาจจะดูเงียบอะไรแบบเนี้ย นะดูเหมือนจริงๆแล้วมันดูเหมือน เป็นตัวเขานะ ที่พยายามที่จะแบบ พยายามที่จะสานสัมพันธ์นี้กับคุณไว้อะแต่ตัวคุณ ที่แบบค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะ happy ในพื้นที่ของคุณเอง นะคะเพราะเขารู้สึกว่าเขามีความรู้สึกมีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยให้กับคุณค่อนข้าง คือรู้สึกว่าเหมือนจะมากกว่าที่คุณให้เขาอะ จนทำให้บางครั้งเนี่ยเขาต้องแบบอยู่ใน ภาวะของคนที่ต้องมานั่งคิดอะค่ะว่าสิ่งที่เขาทำไปสิ่งที่เขาพยายามไปเนี่ย มันพอหรือยังมันโอเคหรือยังหรืออะไรประมาณนี้นะ เหมือนเขารู้สึกประมาณนั้นน่ะ เหมือนในตอนนี้เขาพยายามที่จะแบบ ใช้ความคิดนะคะเวลาที่เขาเงียบไปหายไปก็ดูเหมือนประมาณว่าเขาก็ใช้ความคิดอะว่า เขาควรจะไปต่อยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณแบบ ก็เลือกที่จะนิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยกับเขานะ พลังงานตรงนี้นะคะอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้เนาะ อารมณ์นี้อาจจะเป็นของคุณก็ได้และอีกอารมณ์หนึ่งอาจจะเป็นของเขาก็ได้นะคะ นะ โอเค ชาวราศีตุลลัคนาตุล ขอมาดูกันนะคะว่าในตอนนี้ แนวโน้ม episode นี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะจะเป็นยังไงไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ Queen of Cups Three of Cups ไพ่ Cups เริ่มมานะคะ Death Rebirth นะคะ แล้วก็ 5 เหรียญ Five Pentacles ซึ่งความสัมพันธ์นี้มันยังมีคนที่ เป็นว่าคือคุณสองคนน่ะจริงๆแล้วอ่ะ มันเหมือนอยากที่จะจบอะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะมีอะไรที่แย่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ย พลังงานเก่าๆที่ผ่านมา แล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่า ที่ดีขึ้นน่ะนะ เหมือนได้เกิดใหม่หรืออะไรประมาณนี้ ไพ่เดทใบนี้ไม่ได้แย่นะคะ มันไม่ใช่เป็นไพ่ที่แย่นะ มันเป็นเหมือนแบบว่าอะไรที่มัน เก่าๆไปแล้วอะไรไปแล้ว ก็จะมีอะไรที่เริ่มต้นใหม่ได้ ดูเหมือนว่ายังมีคนที่ยังมีความรัก มีความรู้สึกกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ยังแบบว่ายังเทิดทูนความรักความรู้สึกอันเนี้ย หากตอนนี้ไม่ค่อยได้คุยกันหรืออะไรไปอย่างเงี้ย เบนมองว่าก็จะได้มีเกณฑ์ที่จะได้มาเจอกันคุยกันนะคะ กลับมา reunion กันเนาะ กลับมาทำอะไรด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เหมือนแบบว่ามีความสัมพันธ์ที่กระชับมากขึ้นนะคะ แต่ก็นั่นแหละ ดูเหมือนว่ายังมีใครสักคนหนึ่งอะที่ยังไม่สามารถปลดล็อกตัวเองได้นะคะ อาจที่จะแบบว่า ในความรู้สึกลึกๆอะ คือเหมือนแบบว่าในตอนนี้ยังไม่รู้จะหาทางออกอะไรยังไงนะคะ ยังไม่ชัวร์กับความรู้สึกข้างในหรืออะไรประมาณนี้ ยังมีอารมณ์ของความ ท้อแท้อยู่บ้างนะคะ อารมณ์ของความเหนื่อยอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรที่ดีๆเริ่มต้นขึ้นมาใหม่นะคะ แนวโน้มเป็นประมาณนี้พลังงานในช่วงนี้นะ ในช่วงถัดไปปักถัดไป episode ถัดไปอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะ เราต้องมาคอยเช็คกันอีกทีนึงนะคะ แต่ในช่วงนี้ดูเหมือนว่าก็ยังมีความรู้สึกยังอยากที่จะเจอกันอยากที่จะทำอะไรกัน แต่เหมือนแบบว่า นั่นแหละค่ะเนาะมันยังมีคนที่ยังรู้สึกเหงาเหงายังรู้สึกว่า รู้แล้วล่ะจริงๆแล้วอะตัวเองต้องทำอะไรต้องทำยังไงต้องแก้ไขยังไงแต่เพียงว่ายังไม่เงยหน้าขึ้นมานะคะปลดล็อกตรงนั้นนะคะเปลี่ยนความคิดตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ พลังงานน่ะมันมาให้คุณแล้วล่ะมีแต่คุณนี่แหละที่จะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเอง เนาะ โอเคงั้นมาดูนะคะว่าไพ่ Oracle นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรบ้างในวันนี้เพื่อปิดท้ายอยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุล The Truth Unstable relationship นะคะ Unrequited love นะ ความรักของคุณสองคนอาจจะเป็นความรักที่เหมือนมีข้อจำกัด มีอะไรแบบเนี้ย อาจจะดูเป็นความสัมพันธ์ที่ขึ้นขึ้นลงลง มันไม่มีความไม่แน่นอนในตอนนี้นะคะ มันยังดูไม่นิ่งเนาะ แต่ดูเหมือนว่า คือเหมือนความสัมพันธ์นี้มันมีคนที่อยากที่จะแบบ รู้ความจริงอะ ในความจริงเนี่ยมันรู้สึกว่าอาจจะเป็นความจริงเกี่ยวกับความรู้สึก มันอาจจะมีคนที่นิ่ง คนที่เงียบ คนที่ทำให้ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะ เขาคิดว่าอะไร หรือว่าความจริงที่ว่า ฝ่ายหนึ่งทำอะไรให้คุณแบบนี้ มันหมายความว่ายังไง หรืออะไรประมาณเนี้ยนะ เหมือนแบบว่า เหมือนมันเป็นอะไรที่คุณสองคนอาจจะต้อง work out กันนะคะ ไพ่พูดประมาณนี้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยนิ่งในตอนนี้ แล้วความรักมันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งมอง ดูอีกฝ่ายหนึ่งไกลๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบอาจจะไม่คุยกัน หรือมันเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ยังแตะต้องไม่ได้กัน หรืออะไรประมาณนี้ แต่ดูเหมือนว่า มันจะต้องมีความจริง มันต้องมีอะไรที่คุณสองคนจะต้องเปิดอกคุยกันนะคะ ให้รู้ว่า เราสองคนคิดอะไรยังไงแบบนี้กันมากกว่านะ ไม่ใช่ต่างคนต่างนิ่งอะไรประมาณเนี้ยนะ โอเค ชาวราศีตุลลัคนาตุล ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมกันในวันนี้ เดี๋ยวปักหน้าเรามาเช็คพลังงานกันใหม่เนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ